รถมาอีกคันนึง
เฮ้ยรถมาพี่นะ เฮ้ย
Their vehicle is smoking. Help!
โอ้ยมันอยู่หลังบ้านเนี่ย
มีตัวชาร์จไปแล้วทัดตรงบันไดตรงบันได จะตายแล้วตรงบันได หาดูผมได้ไหม
เฮ้ยล่วง
เนาะ <laughs> กูลาดหน่อย <laughs> กูลาดคิว <laughs> กูลาดหน่อย
ดูก่อนไหม
โอ้โห
มีข้างบนหนึ่งตัว
ข้างบนไหน
ไหน
Watch out!
บอลอ่ะ
มาไม่ถึงว่ะ
Marked a
บอลอ่ะ
พยายามมาเออเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออเนี่ยตรงนี้เลย
location. Marked a location.
ลูกบอลหรือข้างล่าง เกมเหรอ เกมเกมเลยเนี่ย
โอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
น้องน้องน้อง ขึ้นไปข้างบนแล้ว
จิ้มดิ
แม่ง จิ้มข้าวไอ้ว่องอ่ะเดี๋ยวอาจจะไปยิงกันเนี่ยจิ้มไข่ว่องเนี่ย
รถบักกี้ใครอ่ะ
เอาละเว้ย
ไม่เสียง
เต็มเลย3-4ตัวเลย
เฮีย
แต่ว่า
จะเพิ่งเข้านะ
เอาไปดีแล้ว อัดตรงนี้เร็วหน่อย ล่างกันล่างนะผม เนี่ยตีหน้าผมเนี่ย
ผมกำลังดูกำลังดูกำลังดู
เฮ้ย ตัวนี้อยู่ตรงนี้อีกตรงนี้อยู่ตรงนี้ น้องพี่เนยนะพี่เนยนะ
ตรงไหนตรงไหน
ก่อนนั้นแต่ผมติ๊กอ่ะ
หมด
น้องไปไหนน้องไปก่อนเลย อ๋อมันเปิดหีบไปแล้วนี่ว่า อัดไปเลยกับป๋าตามไปไหม
มาละ ตัดนั่นเลย หรือนั่นกูนั่นมึงอ่ะ
วิ่งแม่งแล้วไปดีกว่าไปหาน้องละ มียาเลย
ชุบพี่นะ
เรื่อยน้องเดี๋ยวผมไป
รถมาอีกคันนึง
เฮ้ยรถมาพี่นะ เฮ้ย
Their vehicle is smoking. Help!
โอ้ยมันอยู่หลังบ้านเนี่ย
น้องมีคนชาร์จไปแล้วทัดตรงบันไดตรงบันได จะตายแล้วตรงบันได หาดูผมได้ไหม มาน้องอีกตัวนึงอยู่ฝั่งโน้นยิงพี่
เออชุบ
sniper
ชุบชุบ
อยู่
พอยาน้ำโอ้ โห
Thank you.
อัดปี sniper นะกินได้
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
ไอตัวนี้อยู่ยิงพี่อยู่ไหนวะ เจอ sniper อยู่ไหนวะ
ถึงเขาซ้ายมืออ่ะ
ยิงร่วงได้ไงวะ
มี
Watch out!
ตัวนี้ มีอีกที่หนึ่ง
เอ้ยข้างล่างข้างล่าง แต่ว่า
เห็นแล้ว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 
Watch out!
ซ้ำได้ซ้ำได้ เออ
เหี้ยแม่งอยู่กลางวงเลนวันเราน้อง
ชุบกันเอ้าหน้าจอดับ อยู่ในเนี้ยมันอยู่ในเนี้ย เนี่ยอยู่ เออสวยเดี๋ยวตัวนึงเดี๋ยวตัวนึงเจ็บหนักเจ็บหนักอยู่หลังบ้าน
Watch out!
ป่าเดินดิ เดินไปชุบดิ
Watch out!
กูไปตัวล่อเลยไอ้เหี้ย
บ้าว
ป่าฟิกแท็กเข้าไปพี่
วิ่งมา
ฟิกแท็กเออแท็ก
เนี่ย ออกมาก็โดนฟรี พี่ไปเล่นนี้พี่ไปเล่น นี้
Marked a location.
เดี๋ยวผมจัดการเอง
มันมานี่แล้วเข้าไปแล้ว
Thank you.
เออแต่หาเรื่องต่อ
เอ
นี่อะไรเนี่ย
หมวกสองถ้าเป็นคนมันกัด คนอ่ะ สวย ลืมไงตอนไปช่วยทัดนะที่ทัดบอกว่ามีคนใช่ไหมเออตอนนั้นผมก็ลืมเก็บกระเป๋าสามไงเออลืมเลย มีคุณแปดนะไม่ใช่เอามั่งคุณแปดอ่ะ
เพราะว่า
เออหัวเครื่องกากครับ
น้องเอาคูณหกป่ะ คูณหกป่ะ
ไม่เอา
หัวเครื่อง
ขับเอารถมา
โอ้ก็มีเอ้ยมันขึ้นรถ
รถ ขึ้นมา
ไปล่ามันไปล่ามันน้องไปล่ามัน
ไป
ขับรถไปนู่นแล้วมันขับรถไปนู่นแล้ว ขับรถไปนู่นแล้ว
ไปปั๊มก่อน
นี่ไงนี่ไงรถ นี่
มีอีก
จะยิงพัดระเบิด
ด้วยเอ้ยมีคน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 บนเขา
เฮ้ยบนเขาบนเขา ไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา นิดนึงนิดนึงโอ้ยสองคนเลยว่ะ
โอ้โหเต็มเลยอ่ะ
ไม่ดิ
มาดิ
เอาไปเลยน้องไปเลยน้องไปเลย หน้าน้องเนี่ย หน้าน้องเนี่ย
ฝั่งซ้าย
มาแล้วไปไปไป
วินคนนะคงไปยิงน้องแล้วล่ะตอนเนี้ย มีน้ำมันถังโอ้โห ไปดิไปดิไปดิ
โค้ดเนี่ย
ตึงครับ
ตึงครับพี่
ตึง